สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่
นี่นี่สวัสดีค่ะก่อน
โอ้เพิ่นขายโต๊ะใหม่
อ่ะ
นี่นี่มากินข้าวอีกแล้ว หลังจากไปไหว้พระมา อืม สั่งแพรว่าสั่งหยัง
ยังไม่ได้สั่งค่ะ
เด้
เฮ็ดอยู่
เอา เพิ่นเฮ็ดหยัง เจ้ายังบ่ทันสั่งบ่
ยัง
เดี๋ยวไปสั่งก่อน นี่นี่
เจ็บนะ แม่เจ็บนะ
บา
โอ้ย แม่เจ็บนะ
บา
โอ้ย แม่เจ็บนะ
บา
โอ้ย อย่าตีแม่นะ
บา
โอ้ย
แม่
จ้า
ตะแก
เว้ยตุ๊กแก ตุ๊กแกมันจะไปไหนคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตกแล้วตกแล้ว
ตกแก้ว
เฮ้ยตกแล้ว
ตกแก้ว
โอ้ยตกตกโอ้ยตก
ตก ตกแก้ว
โอ้ยตก
ตก
โอ้ยตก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  โอ้ยตกตกตก
แม่ตกกระเป๋าแม่
จ้ะ เออตกกระเป๋า
แม่
เมื่อยแม่กลัว
แม่ ตกตกตก
เออตกตกจะตกไหม
ตก โอ๊ยตก
บอกบอกจับดีๆบอกบอกตุ๊กแกจับดี
โอ๊ยจับดี ตกแกจับดี
ๆเดี๋ยวตก
ลูกตก
จับดีๆ
จับดีดี
พ่อเดินเมืองพ่อเมืองขี่เจียม น้ำกระเป๋าเด็กสุ่มๆนี่นี่บอกจับดีๆเดี๋ยวตกนะ
กระเป๋า
บ่ไม่เอาไม่เอา บอกจับดีๆเดี๋ยวตก
ไม่จับดี นี่ตัวตก
โจ๊ก
เจ็บเลย
เจ็บด้วย
จับดีๆ
จับดี
จับอะไรมา
บอกตุ๊กแก
ลูกติ๊กแก
จับดีๆเดี๋ยวตก
จับดี นี่ตก
เจ็บ
เจ็บ
หอยหัว
One, two, three,
Three
four.
four
Four.
five จิก
One, two, three, four.
อืม
One two three four five ท่อง ท่อง A สิ
One two three
Two,
ท่อง A B C สิ
A B C I G H I H U V W X
กินน้ำหน่อยเนี่ย
กินน้ำไหม
Y
กินน้ำเร็ว
W
เหนื่อยแล้วเนี่ย
กินกิน
กินอะไร
กินอะไร
กิน
กินอะไร
กินข้าว
กินกิน กินแฟ่
กินแฟแฟไม่มี
กินแฟ แฟไม่มี
สีแปลว่าเดียว
เออ แฟเบิดแล้ว แฟเพิ่นขายเบิดแล้ว
ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวกินไหม เดี๋ยว
กินเดียว
ไป
เอฟเฟอร์เอฟเฟอร์
ร้านไหนก็ได้ <laughs> ไปกิน
สั่งเขา
หรือจะเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวร้าน
หวานไส้ขาว
ไปไหน
เดี๋ยวยังไงเราไปซื้อข้าว
ฉันไป หม
อันนี้เลย
ด ไหนอะ
กิน ถ้าไม่อิ่มนะ
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวอยากซดก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืม
มันยังมีแฮง ซดร้อนๆนะ
มากินน้ำ
อยากสดร้อนๆ
กินน้ำอ่ะ
กินข้าว อืม อืม
จักโมง
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองครึ่งเพิ่นขายหมดล่ะ นี่
เพิ่นเฮ็ดอันซุ่มเฮ็ดไปพุ่น
ใช่
อัน อันนี้เพิ่นเฮ็ดบ้าน
ซุ่มใช่
อุโมงค์เขาย่าง
คุณนางแม่
ขึ้นนั่งนะ
นั่งนั่งนั่ง
บ้านหลังส่ำนี้พอดีเด้กะตอดอดอ้อกะกะตออ้อดี ที่เพิ่นหลายเนาะ เนเน่ชอบไหม ชอบไหม อืม อย่า เพิ่นกินข้าว โอ้บักพร้าวเด้อเชียว
ฮะ
พร้าว
บ่สิปลูกมันแล้วนี่มันไถ
มา
บ่นี่แม่ว่าบักพร้าวมัน
แม่ เอาคุณนาง จุกใจตัน
ฮะ
จุกใจตัน
ตุ๊กแกกัด
หยุดนะ
หยุดนะ อย่าทำฉันนะ ฉันกลัวไหม กลัวไหม
น้องเจ็ด
ฮะ
จุกใจเจ็ด
ตุ๊กแกเช็ด นกแก้วนกขุนทอง เฮ้ย แม่เอาทิ้งแม่เอาทิ้งมาสกปรกมามาแม่เอาทิ้งมา อย่าอย่าทิ้งตรงนี้ นี่ทิ้งใส่ขยะทิ้งใส่ขยะเร็วๆเก็บเก็บไปทิ้งใส่ขยะ เก็บ นี่เก็บอันนี้ไปด้วย ทิ้งขยะ ทิ้งใส่ขยะ ทิ้งใส่ขยะค่ะ ขึ้นนั่งไหม
ยี่สิบห้า ไปนะ แม่ เอาลงมาเนี่ย ลงแม่
อืม
ลง
ข้าวมาแล้วกินข้าว ข้าวมาแล้ว มากินข้าว
พ่อ
จ้า
ไอ้เชนะฮะ
เอาอะไร
อ่ะ
เอาช้อน
ไอ้ชอน
เอาช้อนมา
ไอ้ชอน
นะ
อา ปู
มาแม่แบ่งให้มา
ตี
เน่เน่
เอานี่นี่นี่เอาช้อนนี่เอาช้อนนี่เอาช้อนนี่ เอาเอาแม่แบ่งให้
มา ดูดูดูอ่ะ
อ่ะข้าวเอาเอาข้าว
เออเออเออเจ็บมาเจ็บ ตึง ตี สอง
เดี๋ยวแม่ป้อน นี่ค่ะ
กิน
มากินได้
บ่กินก็บ่หิวดอก เอาใส่ เอาใส่เอาใส่จานมันกันนะ
อืมเอาใส่ไหม
เอาใส่
อ่ะอ่ะ
หนูอิ่มทิพย์บ่ หนูกินอีหยัง
ตาไอติมนี่ยังเนาะ
เอาไว้
กินถ้วยนึงถ้วย
เอาไว้เนี่ยเอาไว้
คือเฮี้ยนอีกละ
แม่ เอามาเลย
อ่า นี่นี่ไม่กินโอ้กินใหญ่เลย กินอะไร
ติด
ฮะ กินอะไรกินใหม่ดิ
ติดตัว
กินใหม่ดิ อู้ อืม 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 กินอาหารว่าง กินอาหารว่างเหรอลูก โอ้โห ตักช่วยใหญ่เลย อร่อยไหม
อะไร
อร่อย โอ้โห อาหารว่างอร่อย มาจากไหว้พระพี่น้อง เซ็น น้องพอก ที่แรกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่เพิ่นเบิดแล้ว ก็เลยได้สั่งผัดกะเพราอาหารตามสั่ง
พอแล้วจ้า
อ่ะ
อะไร จ้า
โอเคครับผม เดี๋ยวแต่หน่อยกินข้าวก่อน สวัสดีครับ
เลยเลย